ดีใจค่ะ ดีใจ เอ่อ เป็น เป็นครั้งแรกที่ได้มา เอ่อ ร่วมงานแล้วก็มาศึกษาดูงานของมูลนิธิกาญจนบารมีค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ เพราะว่าคิดว่าเป็น เป็นก้าวสำคัญที่จะ เอ่อ ช่วย tackle มะเร็งเต้านมในประเทศไทยค่ะ
วันนี้เรา
อืม
ตั้งใจอยากทำอะไรบ้างคะกิจกรรมในงาน
ค่ะ
หลัก ๆ ก็คืออยาก นอกจากจะมาให้กำลังใจทุกคน แล้วก็แบบอยากจะขอบคุณ เอ่อ ทุก ๆ ท่านที่มา เพราะว่าด้วยความที่เราทำโครงการ เราก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ เอ่อ มีหลาย ๆ ท่านเนี่ยสนใจที่จะมาตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม แล้วก็ เอ่อ อยากที่จะมาศึกษาว่าเป็นยังไง มีอะไรที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือได้บ้าง หรือว่ามีอะไรที่เราสามารถที่จะ เอ่อ นำไปบอกเล่าหรือว่าแชร์กับ เอ่อ ประเทศต่าง ๆ ที่โอปอลจะเดินทางไปได้บ้างค่ะ
ค่ะ โอปอเห็นคน
คือคน คนรู้สึกว่าตอนนี้เรื่องมะเร็งมันใกล้ตัวกว่า
อา อา
โอปอมองยังไงบ้างมันไม่ใช่แค่มะเร็งเต้านมแต่มะเร็งทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สำหรับคนไทยเนาะ
ความจริงสำหรับส่วนตัวปอเองก็คือเรารู้สึกมาตั้งแต่ ห้า ปีก่อนเนอะที่ ที่ ที่เราต้อง ต้องผ่าตัดก้อนเนื้ออะไรเงี้ยค่ะ ปอก็มองว่ามัน มันใกล้ตัวมาตลอดสำหรับเรา เพียงแค่ว่าใกล้ตัวใน ในเรื่องของการได้ยินแล้วก็การรับรู้ แต่ไม่ได้ใกล้ตัวในเรื่องของความรู้ในการป้องกัน แล้วก็ตรวจสอบ แล้วก็รักษา ก็เลยรู้สึกว่า เอ่อ ตอนนี้เนี่ยด้วยสภาพแวดล้อมด้วยอาหารการกินด้วยวิถีชีวิตหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปมันทำให้ เอ่อ มะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นในหลายคนมากขึ้น โดยเฉพาะ เอ่อ สิ่งที่สำคัญเลยคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่อายุน้อยมากขึ้น
ค่ะ
แล้วมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่ ที่คนจะต้องรู้มากขึ้นเกี่ยวกับโรคโรคนี้ ทั้งในเรื่องของ เอ่อ ความเป็นไปได้ในการรักษาให้หายขาด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือวิวัฒนาการทางการแพทย์ของประเทศเราก็คือดีมาก ๆ เหลือเพียงแค่การบอกต่อกระจายข่าวสนับสนุน แล้วก็ในเรื่องของการป้องกัน แล้วก็คอยหมั่นเช็คตัวเองอะค่ะ
โอปอบอกให้ให้เช็คนู่นนี่นั่นโอปออยากจะบอกอะไรคนที่แบบ ต้องระวังต้องอะไรอย่างเงี้ยจะแนะนำให้เขามาเช็คยังไงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม
ความจริงก็หลัก ๆ คือเริ่มจากการใส่ใจสุขภาพเนอะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ อาจจะปรับ mindset แล้วก็ เอ่อ เสริมความรู้ให้กับตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ไกลตัว อย่างที่ปอบอกไม่ใช่แค่ในเรื่องว่าคนเราได้ยินมาตลอดทั้งชีวิตว่าแบบมะเร็ง มะเร็ง มะเร็งอะ เรา เราได้ยินมาตลอด แล้วก็โอปอเชื่อว่าในหลาย ๆ ครอบครัวหรือแทบจะทุกครอบครัวก็คือมีสมาชิกครอบครัวที่เสียไปด้วยโรคมะเร็งเยอะ
อืม
แต่เราไม่เคยมีความรู้ที่ใกล้ตัวว่าเราจะป้องกันยังไง รักษายังไง บางทีเรารู้ว่าเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัว แต่ว่าเราไม่เคยที่จะป้องกันหรือว่าตรวจเช็คตัวเอง หรือว่า เอ่อ รับ รับทราบข่าวสารว่าจะต้องรักษายังไง จะต้องไปที่ไหน จะต้องเริ่มกระบวนการขั้นตอนยังไง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ เอ่อ ทุกคน ศึกษาแล้วก็ใส่ใจ เอ่อ ข้อมูลแล้วก็สุขภาพของตัวเองมากขึ้น
อืม
ส่วนโอปอเองก็จะเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่จะกระจายข่าวเนาะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ทราบว่า เออ มีที่ไหนที่ทุกคนสามารถไปได้ ไปตรวจได้
อือฮึ
ไปรักษาได้ ก็ขอให้ทุกคนคอยติดตามโอปอเป็นทางหนึ่งก็ได้ค่ะ
อืม
ถ้าคน
ค่ะ
ข้อมูล
ยังกลัวอยู่อะลูกถ้าคนยังกลัวอยู่จะบอกเขายังไง
อืม
เออ
คือความ ความกลัวมัน มันมีอยู่แล้วแม้กระทั่งโอปอลก็กลัวตอนที่เราเจอเนาะ
อืม เออ
แต่ว่าคือ คือถ้ามันไม่กลัวมันก็จะไม่มีพลังในการก้าวข้ามผ่านไปได้
ค่ะ
แล้วก็อยากให้ไว้ใจ
อืม
เอ่อ บุคลากรทางการแพทย์
อืม
แล้วก็วิวัฒนาการทางการแพทย์ของเรา รวมถึงบุคลากร แล้วก็ เอ่อ ทุกๆฝ่ายที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อที่จะให้การตรวจสอบ
จ้ะ
แล้วก็การรักษามันเข้าถึงกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็
อืม
อยาก ความจริงคือมันก็ต้องใช้ความร่วม ร่วมมือจากทุกๆฝ่ายเนาะทั้งภาครัฐเอง
อืม
ทั้งภาคองค์กรเองที่จะจัดสรร เอ่อ อย่างหน่วยคัดกรองต่างๆ หรือว่า เอ่อ การรักษาต่างๆเนี่ย ก็ต้องขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยให้หมั่นสังเกตตัวเอง แล้วก็เมื่อไหร่ที่เกิดความผิดปกติใดๆเนี่ย ให้รีบไปหาหมอหรือว่ารีบตรวจเช็ค
อืม
อืม
อันเนี้ยมันก็จะทำให้ เอ่อ ช่วยได้ก็คือ early detection น่ะ มันจะทำให้ เอ่อ โอกาสในการรักษาหายขาดเนี่ยสูงขึ้น เพราะ
อา
โอปอปัจจุบันนี้สาวไทยเราเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งเต้านมยังไงบ้างคะ
ฉะนั้นคือไม่ต้องกลัว คือความจริงทั่วโลกนะ ไม่ใช่แค่สาวไทย
อืม
เพราะว่าอย่างตอนที่โอปอลไปทัวร์เนี่ย ก็คือเราก็เห็นเหมือนกันว่าไม่ใช่แค่ประเทศเราที่ ที่ประสบปัญหาทางด้านนี้อะค่ะ ประเทศอื่นด้วย แล้วก็ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาหรือว่าการเข้าถึง เอ่อ ประเทศไทยเนี่ยก็มีผู้หญิงเยอะมากๆเหมือนกันที่จะต้อง suffer กับโรคมะเร็งเต้านม เพราะฉะนั้นเลยเป็นอะไรที่เรา เราอยากจะกระจายข่าวไม่ใช่แค่ในไทยแล้วก็
อืมอืม
จ้ะ
ต่างประเทศด้วย แล้วปอเชื่อว่าการที่โอปอเป็นเหมือนแบบกาวเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับหลายๆประเทศที่กระจายข่าวในเรื่องของการรักษาหรือว่าข้อมูลต่างๆอะช่วยให้คนมาสนใจมากขึ้น
อืม ๆ
ก็หวังว่าจะช่วยลดขนาดของปัญหา แล้วก็เพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดมากขึ้นค่ะ
อืม
โอปอพูดคำว่าหายขาดคือหลายคนจะรู้สึกว่าคำว่าหายขาด
อืม
อืม
กับมะเร็งมันอาจจะไม่มี แต่จริงๆแล้วมันมี
ค่ะ
มันมีโอกาสเป็น
โอกาส
มันมีโอกาสค่ะ
มันมีโอกาสเป็นได้
มันมีโอกาส เมื่อกี้ก็ เอ่อ เพิ่งคุยกับประธานมูลนิธิ ท่านก็บอกว่า เหมือนที่โอปอได้คุยกับคุณหมอหลายๆท่าน เอ่อ stage ต่างๆที่เราเจอเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการรักษาหายขาดมันลดลงไปเยอะมากค่ะ ถ้าเราเจอช่วงแรก โอกาสในการรักษาหายขาดเนี่ยจะมีถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราตรวจเจอช้า หรือว่าเราเจออะไรผิดปกติ แต่ว่าเราไม่มารีบเช็คเนี่ย อาจจะทำให้โอกาสแบบลดฮวบลงไปแบบหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ค่ะ
อืมๆ
ค่ะอย่างเพิ่งกลับมาเนี่ยก็ไปเยี่ยมหลาย ๆ สถาบันที่เกี่ยวกับมะเร็งมา โอปอลรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์หรือ
ค่ะ
มันเป็นยังไง
ว่าตื่นเต้นกับวิวัฒนาการอะไรที่เราสร้างขึ้นมาบ้างไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า เอ่อ ความจริงก่อนที่โอปอลจะได้มาที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์กับ
ค่ะ
เอ่อ ได้เข้ามาอัปเดตกับคุณหมอกฤษที่
จ้ะ
เอ่อ ศูนย์ ศูนย์สิริกิติ์เนาะ
อืม
เราก็มีไปที่อังกฤษ แล้วก็ที่เวลส์
อา
แล้วก็ที่สกอตแลนด์ แล้วก็มีไปดูพวกศูนย์วิจัย แล้วก็โรงพยาบาลของเขาที่เป็นเกี่ยวกับด้านมะเร็งโดยเฉพาะอะค่ะ
อืม
แล้วก็มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่ เอ่อ ทางนู้นเขา proud to present ของเขาเหมือนกัน ซึ่งเราก็ เออ มันก็ไปไกลเนอะเทคโนโลยี แล้วก็บอกเขาว่าขอฉันกลับไปเช็คที่บ้านฉันก่อนนะว่าแบบมีอะไรบ้าง
เออมันมีไหม
<laughs> เออ
เผื่อว่าเราจะมาแบบ
เออ
แชร์กันเออ
แชร์กันร่วมกันเวลาเรากลับไปครั้งหน้าก็จะได้แบบว่าสามารถที่จะสานต่อร่วมมืออะไรกันได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พอเรากลับมาเราก็ว้าวมากๆกับ กับหลาย ๆ อย่างที่ อืม บุคลากรแล้วก็หลาย ๆ ภาคส่วนเนี่ยกำลัง เอ่อ ทำงานร่วมกันเพื่อ
อืม
อืม
ที่จะสรรสร้างให้กับประชาชน อย่างตอนที่ไป เอ่อ สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ ก็คือว้าวมาก
จ้ะ
เพราะว่าวันที่หนึ่งเนี่ยเขาเพิ่งที่เพิ่งเปิดตัวมาว่ามีการคิดค้น เอ่อ ยาใช่ไหมคะซึ่ง
จ้ะ
เอ่อ ที่โอปอลไปสองที่เนี่ย หลัก ๆ มันก็จะเป็นการรักษา เอ่อ โดยการใช้วิธีที่เรียกว่า immunotherapy ก็คือเป็นการใช้ เอ่อ การปรับเปลี่ยน เอ่อ เซลล์ที่เป็นเซลล์ immune system อะค่ะ เป็นเซลล์ที่แบบว่าดูแลเวลาร่างกายเราเกิดปัญหาอะไร เหมือนคล้ายๆเซลล์เม็ดเลือดขาวอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็น immunotherapy เอามารักษา ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนให้ เอ่อ เซลล์ immune ของเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกับเซลล์มะเร็งได้ หรือว่าสามารถที่จะดักจับเซลล์มะเร็งได้ หรือจะเป็นการ เอ่อ ปรับเปลี่ยน เอ่อ เซลล์ immune system ของเราเนี่ยไปให้เป็นยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีหลาย ๆ อย่างที่เขากำลังพยายาม work on กันอยู่ แล้วเราก็เห็นมันมาไกลมาก ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่ามันมีสิ่งนี้เพื่อทุกคน แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้ค่ะ
อืม
อืม
กลับมาบ้านรอบนี้เป็นไงบ้างคะ <laughs> แต่ว่า
ก็ดีใจ
เออ
มากี่วัน
เออกลับมาเออ
จะมากี่
รอบนี้
อัปเดต
วัน
กลับมา เจ็ดวันเองค่ะก็ไม่นาน
หน่อย เจ็ดวัน
อะไรนะคะ
มาก แล้วก็ความจริง
เจ็ด
อะไรไม่รู้เรื่อง
รอบนี้ไปแค่ หนึ่ง เดือน แต่ว่ารู้สึกแบบนานมาก
เรียบร้อยค่ะ
รู้สึกไปนานมาก
อืม อา
ไปไปไป
ไป
ก่อนหน้านี้ไปมากี่ประเทศอะไปที่ไหนมาบ้าง
ไปไปทำไป อะไรที่ไหน?
เอ่อ ก็ตั้งแต่ออกจากไทยหลัง Homecoming ใช่ไหมคะก็ไป
ค่ะ
เอ่อ ไปอินโดนีเซีย แล้วก็ไปแอฟริกา ไปอังกฤษ ไปสกอตแลนด์
อืม
ไปเวลส์ แล้วก็ในอังกฤษเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ เน้นเป็นไปทัวร์เมืองค่ะ ก็จะไป
อืม
เอ่อ แมนเชสเตอร์ ลิเวอร์พูลโคเวนทรี
อืม
ก็หลายที่อยู่ด้วยระยะ
ค่ะ
ค่ะ
เวลา หนึ่ง เดือน ก็ ก็อัด ๆ กัน อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
สนุกและสมใจไหมคะ
เออ
ก็สนุกสมใจค่ะ
ฉ่ำ
ก็ได้ ได้ทำหลาย
<chuckles>
ๆ อย่างคือ
จ้ะ
ค่ะ
มีทั้งเรื่องของ เอ่อ มะเร็งที่เราสนใจด้วย
จ้ะ
แล้วก็ได้ไปเรียนรู้มากขึ้นว่าเขากำลังทำงานอะไร
จ้ะ
พอเราไปเห็นการวิจัยของที่นู่น แล้วเรากลับมาคุยกับ
อืม
เอ่อ สถาบันวิจัยที่บ้านเรา แล้วก็เหมือนเข้าใจมากขึ้นว่า
อืม
เอ่อ วิธีการในการ เอ่อ develop เอ่อ การรักษาของเขาเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเราได้ไปดูการเพาะเซลล์
อืม
การอะไรต่าง ๆของที่นู่นมา
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ เราก็ดีใจที่เราได้เข้าใจมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ สนุกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
พอได้เดินทางไปในฐานะ Miss World โอปอลมันรู้สึกว่าแบบเราเสียงดังขึ้นหรือว่าเป็นอย่างที่เราคิดไหมว่าเออเราสามารถเป็นแบบว่ากระบอกเสียงได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นกระบอกเสียง
ก็เป็น เป็นอย่างที่คิดนะคะ แน่นอนว่าความสนใจมันมากขึ้น คนให้ความสนใจมากขึ้น แล้วก็คน appreciate ในสิ่งที่เราทำ แล้วก็ที่สำคัญคือคนสนับสนุนในสิ่งที่เราทำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อ ประชาชนด้วยกันเอง หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่หลาย
อืม
ๆ ฝ่ายที่
ค่ะ
เหมือนเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปเรียนรู้อะค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ที่ที่โอปอลไป หรือว่าผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านที่โอปอลได้พูดคุยเนี่ย ก็ไม่ใช่ทุกคนที่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปพูดคุย แล้วก็ได้แบบว่าท่านทุกคนสละเวลามาให้เนอะ
เออ
โอปอลก็ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนไปพูดคุยแทนทุกคน
อืม ๆ
แล้วก็หวังว่าจะได้แบบว่าบอกกล่าวกันให้ ให้ทราบกันทั่วถึง ถึงเอ่อ
อืม
วิวัฒนาการของการรักษามะเร็งในปัจจุบันนะคะ
อืม ต่อไป
ตลอด
จะไป
ตลอดการเดินทางเราเป็นไงบ้างคะทุกอย่างมันแบบ
อืม
ความปรับการปรับตัวหรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
ที่ที่เราไปมันเป็นยังไงบ้างคะปอ
ก็อาจจะมี อาจจะมีปรับตัวบ้าง คือแต่ละที่ที่ไปเนี่ย ทุกประเทศเขาก็จะมี culture ของเขาเนาะ เขาก็จะมี เอ่อ tradition ของเขา มีแนวทางการใช้ชีวิตของเขา ซึ่งเราก็อาจจะต้องปรับนิดหนึ่ง อาจจะต้องใช้ ใช้เวลาในการแบบว่าทำความรู้จักคนท้องถิ่นนิดหนึ่ง ถ้าที่ไหนที่เราไปด้วยระยะเวลาสั้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องเหมือนกับสังเกตการณ์เยอะ ๆ หน่อย เพื่อที่จะได้เข้าใจ แล้วก็ เอ่อ อยู่กับเขาอย่างแบบว่าให้เขารู้สึกว่าเราก็เข้าใจใน culture เขาเนาะ แต่ถ้าที่ไหนที่พอได้ใช้เวลาอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง อะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะ เอ่อ เก็ตมากขึ้น แล้วก็เหมือน เหมือนได้ ได้สัมผัส เอ่อ culture ของเขามากขึ้นค่ะ
อืม
สิ่งที่เราประทับใจที่สุด
ในการเดินทาง
ระหว่างทางมันคืออะไรอะคะพอเราได้เป็นนะไปในฐานะ Miss World แล้วได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยลูก
ค่ะ คืออย่างที่โอปอลบอกว่าพอเราไปในฐานะ Miss World แล้วคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ support เรามากขึ้น แล้วเรารู้สึกว่า เอ่อ มันเหมือนเป็น two ways อะค่ะ คือตอนโอปอลไปเนี่ย โอปอลดีใจที่ทุกคนสัมผัสได้ถึงความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นของเรา แล้วก็ เอ่อ ความ ความจริงใจที่เราอยากจะทำในสิ่งสิ่งนี้ แล้วก็ในขณะเดียวกันโอปอลก็สัมผัสได้ถึงความจริงใจที่ เอ่อ ทุกๆคนที่โอปอลไปพบเนี่ย เขาอยากที่จะสนับสนุนเรา แล้วก็ช่วยเหลือเราจริงๆ แล้วทุกคนก็ เอ่อ ทำงานร่วมกับเรา คุยกับเราด้วยความเข้าใจว่า เออ เราก็ เราก็เด็กคนนึง อะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้แบบว่า เอ่อ มีความรู้เท่าคุณหมอ เท่านักวิจัย เท่านักวิทยาศาสตร์ หรือว่าไม่ได้มีความรู้เท่าบุคลากรที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกวัน ทุกคนก็พร้อมที่จะอธิบายให้เราเข้าใจ เพื่อที่เราจะสามารถนำไปส่งต่อให้กับคนทั่วไปให้เขาเข้าใจได้เหมือนกัน
อืม
พอเราได้ปฏิบัติหน้าที่จริงๆมันมีความยากไหมคะ
ก็ ก็มีนะคะ เอ่อ นอกจากเดินทางแล้ว ก็ขนกระเป๋ายากมาก เพราะว่า
<chuckles> กระเป๋าเยอะเหรอคะ?
ชุดหนัก แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของการทำงานก็นอกจากในเรื่องของ เอ่อ วัฒนธรรมที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนก็อาจจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ การ การทำความเข้าใจในเรื่องที่เราทำเนาะ เพราะว่าอย่างที่โอปอบอกว่าเรื่องมะเร็งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เข้าใจโอปอเลยอยากเป็นเหมือนแบบสะพาน
อืม
เป็น เป็นจุดเชื่อมระหว่างบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็นักวิจัยกับประชาชนคนธรรมดาที่เราไปทำความเข้าใจมาให้แล้วนะ
อืม อืม
แล้วเราก็กลั่นกรองมาให้แล้ว
อืม
แล้วก็เรานำมาบอกต่อในภาษาที่คนทั่วไปเขาสามารถเข้าใจได้ง่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็
อืม
เอ่อ ในการทำโครงการแน่นอนว่าเราเริ่มมาแรกๆเนี่ยเราอาจจะแตะๆที่แบบผิวน้ำเนาะ พอเรามีโอกาสได้แบบว่าลงลึกมากขึ้น เราก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราจะต้องทำอีกเยอะ แล้วก็ลงลึกอีกเยอะ
อืม
แล้วพอมี เอ่อ พอเราเป็น Miss World แล้วเราต้องไปทำร่วมกับประเทศอื่นๆนะคะ ก็มีหลายๆอย่างที่เราจะต้องเรียนรู้แบบหลายเท่าขึ้นมาอีก
อืม
ทั้งของประเทศเรา
อืม
ของประเทศเขา แล้วก็จะต้องหาจุดเชื่อมโยงว่าเราสามารถที่จะเอามา connect กัน ช่วยกันยังไงได้บ้าง แล้วก็ต้อง balance ระหว่าง ระหว่างประเทศเราเอง แล้วก็ต่างประเทศที่จะมอบความช่วยเหลือให้ ให้พร้อมๆ แล้วก็เท่าๆกัน แล้วก็ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทาง ทาง เอ่อ Miss World เองเขาก็อยากให้เรา กลับมาดูแลคนที่บ้านด้วยซึ่งเราก็เราก็
ค่ะ
appreciate ตรงนี้มาก
อ่า moment วันแม่นิดนึงได้ไหมลูกเออเป็นยังไงบ้างแบบ
อา
exclusive นิดนึงได้เข้าได้อยู่กับคุณแม่อาไม่ได้เจอกันนาน
เออแม่
ค่ะก็ก็ก็ดีใจค่ะ
เท่าไหร่ยังไง
ก็ประมาณประมาณเดือนนิดๆเนาะที่ที่ไม่ได้เจอแต่ว่าความจริงก็คุยกับเขาผ่านทางโทรศัพท์อยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วก็เอ่อดีใจที่มาถึงสองวันแรกก็ได้ใช้เวลาด้วยกัน
จ้ะ จ้ะ
คือโอปอลก็ได้พักด้วยเพราะว่าเอ่อก่อนที่จะบินมาไทยโอปอลทัวร์ ยู เค ใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนจำหลาย ๆ ที่เนาะคือแต่ละเมืองกับแต่ละประเทศที่โอปอลไปก็คือใช้เวลาแค่แค่วันเดียว
อืม อืม
คือโอปอลไปถึงทำงาน
ค่ะ
แล้วก็
เออ
เช้าวันรุ่งขึ้นโอปอลก็บินไปอีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะแบบว่าเหนื่อยกับการเดินทางนิดนึง
เออ เออ นิดนึง
ก็ก็ดีที่ได้เวลาพักผ่อนก็แบบไปสปาอะไรแบบนี้กับคุณแม่
เออ ค่ะ อ่า
แล้วก็ได้ใช้เวลากับเขา
request อาหารฝีมือแม่ไหมคะ
อืม
request มาแม่แม่เอาอะไรมา
คุณแม่คุณแม่
มี
เมนูอะไร
มี
เสิร์ฟอะไร
เมนู
ทั้งแม่
คะ?
อะไร
แท้ๆแล้วก็มีทั้งแม่แม่กระเทย
แม่เอฟ ซี เหรอแม่กัน
เอฟ ซี แม่กระเท
แม่เอฟ
เอฟ ซี
ซี
ย
ยังไงเขาส่งอะไรมาลูกเมนูอะไรมันเลิศ
เออ
ไม่เป็นเป็นพี่ๆในทีมค่ะ
สุดๆอ่
ก็
เอ
า
คือ
อ
ก็คือคือคุณแม่เขาช่วงช่วงที่ปอไม่อยู่อะเขาก็ตอนนี้กำลังทำบ้านเนอะเขาก็อยู่กับพี่ๆในทีมบ่อย
เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็เออก็เหมือนเป็นตัวแทนของโอปออะไรเงี้ยเขาก็hang out กันทำอาหารอะไรด้วยกันบ่อยพอเรามาเขาก็เลยแบบว่าจัดชุดใหญ่ให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อาหารใต้หรืออาหารไทยรวมๆเออ
เออรวมๆมีอาหารเหนือด้วย เพราะว่ามีในทีมเป็นเป็นคนเหนือ
เออ อ๋อก็คือกลับมาปุ๊บสี่ภาคเลย
เหนือหลาย <chuckles>
สี่ภาค
เต็มอิ่ม
สี่ภาคเลยคุณแม่ก็จะเป็นรับผิดชอบฝ่ายอาหารใต้ส่วน
อ่
ค่ะ
เออ
ส่วนในทีมก็จะเป็นรับผิดชอบฝ่ายอาหารเหนือ
า
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเพราะฉะ
ส่วนใหญ่ถ้ามี
า
นั้น
เวลากลับไทยนอกจากทำงานแล้วเรามีเวลาส่วนตัวในการใช้
น้อง
เออ
ชีวิตบ้างไหมคะ
ก็เอ่อมีบ้างนะคะ รอบนี้ก็คือมีมีมีเวลาเยอะอยู่ ก็ยังพอได้แบบว่าเจอครอบครัวยังพอได้ออกไปทานข้าวอะไร
อืม
อา
อย่างเงี้ยค่ะก็ก็โอเคถือว่ากำลังดี
อืมอืมอืม
กำลังดีอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ next trip เป็นยังไงอเมริกาเหรอหรือยังไงใช่ไหม
อายังไงหลังไงต่อคะวันไหนคะ
เออต่อไป
พรุ่งนี้เหรอ?
เอ่อ เดี๋ยวมีไปอินเดียก่อนค่ะเพราะ
อ๋อ
อ่า
ว่าเดี๋ยวจะต้องไปไปคุยงานมีเตรียมงานนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนี้มันก็จะเป็นเอ่อเดือนเอ่อรณรงค์มะเร็งเต้านมเนาะแล้วก็
เออ ค่ะ
ค่ะ
ทางอินเดียเองเนี่ยหลายๆคนน่าจะทราบตอนที่เอ่อโอปอลเริ่มเริ่มประกวดใช่ไหมคะเขาก็จะมีความสนใจในเรื่องของมะเร็งเต้านมเป็นพิเศษในในปีนี้แล้วก็ทางเอ่อคุณสุดาเรดดี้ที่เขาได้รับรางวัล
อืมอืม อืม
Beauty with a Purpose เนี่ยเขากำลังจะจัดเอ่องานวิ่งเพื่อที่จะเอ่อระดมทุนให้กับการช่วยเหลือในเรื่องของมะเร็งเต้านมในประเทศอินเดีย
อืม จ้ะ
แล้วก็อาจจะต้องบินไปคุยงาน
อืม
แล้วก็เตรียมงานเรื่องนั้น แล้วก็เอ่ออาจจะแวะกลับมาไทยไม่แน่ใจ แต่ว่า
เออ
อา
ต่อจากนี้ก็จะเป็นอังกฤษแล้วก็อเมริกา แล้วก็จะเริ่มทัวร์แล้วค่ะ เริ่มทัวร์จริงจังของของ
อืม
Beauty with a Purpose แล้ว
ค่ะ
อ๋อนี่ก็คือยาว
อ๋อ
อืม
เลยใช่ไหมคะหลังจากนี้คือยาวของจริง
รอบนี้น่าจะยาวจริง
เออฟิตร่างกายไงฟิตร่างกายไงแบบว่าต้องนั่งเครื่องตลอดเลยอย่างเงี้ย
<laughs> ยาวมาก ก็พยายามนอนให้พอ แล้วก็พยายามแบบว่าให้ตัวเอง
เออ
fresh เพราะว่าพอเหมือนเราเดินทางเยอะๆแบบผิวอะไรเราก็จะไม่ค่อยแบบ
อืม
เออ
ไม่ค่อย fresh เนาะก็พยายามแบบว่าเตือนตัวเองให้ให้ให้ดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนจะบอกว่าเราเราสุขภาพแต่ว่าสุขภาพตัวเองคือลืมไปแล้ว
<laughs> เอ
อา
อะไรแบบเนี้ย
อ
พอเราต้องเดินทาง
ใช่
เออ
ต่างประเทศบ่อยๆมันคิดถึงอาหารไท บ้างไหมมันมีแบบมีปัญหาเรื่องอาหารการกินไหมลูก
จริงๆเลยไหมหรือหนู
หนูอยู่อังกฤษหนูสั่งอาหารไทยทุกวันเลย
อ๋อ
อ๋อ
เมนูอะไรที่เออชอบ
เออ
คือส่วนใหญ่ที่ที่ต่างประเทศอะค่ะร้านเขาก็จะทำให้ต่างชาติทานเนอะเขาก็จะมีความแบบว่าเป็นเป็นเมนูก็จะเป็นเมนูเซตเดิมๆที่ต่างชาติเขาทานได้อย่างเช่นพวกแกงเขียวหวาน
อ่า อ่า
ส้มตำพอมีแต่ว่าก็จะไม่มีปลาร้า
นา
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อผัดอะไรต่างๆแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอะไรที่แบบเผ็ดสุดในร้านอะไรเงี้ยเราก็จะสั่ง
มีมีพกไปไหมคะ
คิดถึงความแซ่บ
มีพกไปต่างประเทศไหมคะ
ใช่ รอบนี้ไม่มีค่ะเพราะว่ากระเป๋าแน่นมากก็เลยแบบว่าไม่ได้เอาไปแต่ว่ารอบที่จะบินเนี่ยก็คิดว่าน่าจะต้องมีบ้างแล้วเพราะว่า
เออ
อ่า
เออ
เหมือนพอไปอยู่นานแล้วเราไม่ได้ทานเผ็ดเลยแล้วระดับความเผ็ดมันลดลงอะค่ะเราก็แบบไม่ค่อยมี
อืม
tolerance อะไรเงี้ยพอกลับมาก็ทานได้ไม่เต็มที่
ค่ะเออ
อืม
<laughs>
โอเค
โอเค
เอาฝากฝากดีกว่าติดตามภารกิจ
อะฝากดีกว่า
Miss World
หลังจาก
โอ้ได้ได้
ยาวๆไปเลยลูกเออ
นี้ค่ะ
<laughs> ก็เอ่อฝากทุกคนด้วยนะคะเอ่ออันนี้ก็เพิ่งแบบว่าเดือนสองเดือนแรกของของการดำรงตำแหน่งเนาะก็รู้สึกว่ามีทำหลายๆอย่างมากแต่ว่าในอนาคตก็จะทำมากกว่าเดิมอีกแล้วก็เดินทางไปหลายที่มากกว่าเดิมยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะติดตามด้วยเพราะว่าปอเชื่อว่าเอ่อในระยะเวลาหนึ่งปีที่ดำรงตำแหน่งเนี่ยคือเราจะได้ทำในโครงการนี้เต็มที่จริงๆรวมถึงได้ได้ touch on โครงการอื่นด้วยที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วยเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าสิ่งที่ทำจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆ
อืม
อืม
จริงๆไม่ว่าจะเป็นในระดับเอ่อบุคลากรด้วยกันระหว่างประเทศหรือว่าจะเป็นในระดับประชาชนระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ขอให้ทุกคนใส่ใจสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
ค่ะ
อี ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเช็ดหน้านิดหนึ่ง เช็ดหน้านิดหนึ่ง เดี๋ยวอิน